โอเคนะครับผมก็มาเจอกับมิสเตอร์ลุนปุลินอีกแล้วนะผมในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เนาะวันนี้นะครับผมก็เป็นคอนเทนต์แรกเลยนะผมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์นะผมยังไงให้เซียนนะผม ผมก็มี สาม สิ่งนะครับผมที่เอามาฝากเพื่อนนะครับผมสามสิ่งที่ควร ทำนะผมถ้าอยากให้คอมพิวเตอร์ของท่านเนี่ย ไวขึ้นหรือเร็วขึ้นนะผมบางที เกิดจากนะผมการที่เพื่อนๆเนี่ยทำสิ่งเหล่านี้ไว้นะผมผมจะแบ่งออกมาเป็นสามข้อด้วยกันนะผมข้อแรกคือนะครับผมลงโปรแกรมเยอะเกินไปนะผมเราไม่ดูสเปคเครื่องของตัวเองนะผม ลงยังไงก็คือเพื่อนๆสามารถเช็คดูตรงนี้ได้นะผมเข้าไปตรง Start ตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็พิมพ์คำว่า Control Panel นะครับผม ถ้าสมมติว่า ถ้าของเพื่อนเป็น Windows เจ็ด หรือ Windows สิบ เพื่อนๆก็สามารถค้นหาก็ได้หรือว่าดูที่เมนู Start ก็ได้นะผมตอนนี้นะผม Control Panel นะครับผมหลังจากนั้นเพื่อนเข้าไปที่ตรงโปรแกรม and Feature นะครับผมมันจะมีโปรแกรมต่างๆนะผมที่เราโหลดไว้อยู่นะผมลองไล่ดูนะผมโปรแกรมตัวไหนที่ร้านหรือ อ่าเพื่อนๆลงไว้นะผมแล้วมันไม่ได้จำเป็นหรือว่ามันไม่ได้ใช้เนี่ยลบออกบ้างนะครับผมยิ่งโปรแกรมที่มันมีเขาเรียกว่าความหนักเครื่องอ่ะพวกกราฟิกพวกอะไรพวกนี้พวกเกมอะไรต่างๆพวกนี้ผมถ้ามันไม่จำเป็นเพื่อนก็ลบออกบ้างนะครับผมอันเนี้ย คือเป็นส่วนหนึ่งเลยนะผมที่ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยมันช้าลงนะผม แล้วข้อที่สองก็คือ อย่าเก็บไฟล์ต่างๆนะผมไว้บนหน้าจอหรือหน้าเดสก์ท็อปเนี่ยเวลาเพื่อนเนี่ยเปิดคอมมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมสิ่งที่มันจะเจอเนี่ยเหมือนเราเปิดมือถือไงสิ่งแรกที่จะเจอคือพวกไอคอนต่างๆพวกไฟล์ต่างๆตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็พวก taskbar ตรงนี้นะผมพวกไอคอนต่างๆตรงเนี้ยถ้าเพื่อนลงโปรแกรมเยอะหรือว่ามีเยอะตรงเนี้ยมันจะโหลดช้านะผมทำให้เราแบบว่าโอ๊ยแบบรีบก็รีบแบบทำไมมันโหลดช้าทำไมมันคลิกไม่ได้สักทีอะไรพวกนี้เพื่อนๆลองลบอะไรที่มันไม่จำเป็นออกบ้างนะครับผมแบบว่าอาจจะเก็บไว้จริงๆเก็บไว้ตรงนี้นะผมก็ไม่ดีนะถ้าคอมเจ๊งเนี่ย นะครับก็คือ ของเพื่อนๆหายหมดเลยนะครับสิ่งที่เพื่อนๆที่จะต้องทำก็คือให้เก็บไว้ตรงไดดีนะผมไดที่ไม่ใช่ได โอ เอส ของไอ้ไดเขาเรียกว่าลง Windows หรือระบบปฏิบัติการนะครับผมหรือนะผมอีกอย่างหนึ่งถ้าใครบอกว่าเว้ยเอาไปไว้ข้างในเดี๋ยวก็หายากหาไม่เจอนู่นนี่นั่นผม ผมมีวิธีแนะนำนะผมก็คือให้เพื่อนสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเหมือนผมเนี้ยนะครับผมเพราะว่าข้างในมันมีไฟล์เยอะใช่ปะแล้วก็สร้างมานะผมอ่ะเดี๋ยวคลิกขวานะผม new แล้วก็โฟลเดอร์นะผมแล้วก็สร้างมาจะเป็นอ่ะเก็บอะไรสอนแบบเนี้ย เอออะไรก็ว่าไปนะผมแล้วก็เราก็เอาไฟล์ต่างๆเนี่ยเอามารวมไว้ตรงนี้นะผมก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะผมมันก็จะลดพื้นที่ในเดสก์ท็อปบนหน้าจอของเพื่อนได้ทำให้โหลดงานไวขึ้นนะผมแล้วอีกข้อหนึ่งนะผมอันนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะผมถ้าแบบไม่ใช่มือโปรจริงๆนะผมให้เพื่อนพยายามลบไฟล์ขยะที่อยู่ใน temp หรือหรือในขยะที่มันไม่ใช่ตรงนี้นะผมอันนี้คือขยะใช่ปะ Recycle Bin เนี่ยบางคนอาจจะรู้ตรงนี้ใช่ปะ อ่ะสมมติว่าผมลบตรงนี้ใช่ป่ะ อันนี้เราก็ลบทิ้งไปได้เลยใช่ป่ะ อันนี้คือเรื่องปกติอยู่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่บางคนไม่รู้นะผมก็คือมันจะมีไฟล์ที่เวลาเราเข้าเว็บหรือเข้าอะไรพวกนี้แล้วมันจะต้องสร้างไฟล์ชั่วคราวขึ้นมาใช่ป่ะ นั่นแหละนะผมไฟล์พวกนั้นเนี่ยมันอยู่ไหนไม่รู้แหละ แต่ผมสามารถเรียกมันออกมาได้นะผมโดยการเข้าไปตรง search ตรงนี้นะผมแล้วก็ให้เพื่อนพิมพ์เปอร์เซ็นต์นะครับผมเปอร์เซ็นต์ T E M P นะครับผมแล้วก็เปอร์เซ็นต์อีกรอบหนึ่งนะผมมันจะมีไฟล์ตรงนี้โฟลเดอร์ตรงนี้ซ่อนให้เราอยู่นะผมเพื่อนก็คลิกเข้าไปนะผมถ้าใครไม่ได้ล้างมาแสนปีล้านปีเนี่ยไฟล์มันจะเยอะมากนะผมแต่ว่าอันนี้ผมล้างทุกอาทิตย์เลยมันก็ไม่ไม่ค่อยมีเยอะนะผมตรงนี้ก็มีส่วนเหมือนกันที่ทำให้เพื่อนไอเครื่องของเพื่อนช้าแล้วก็พื้นที่ฮาร์ดดิสก์เต็มไวด้วยนะผมผมก็ทำการคลุมทั้งหมดนะผมหรือกด Ctrl A ก็ได้นะผมแล้วก็ทำการกด Delete นะผม กดคลิกขวาแล้วก็ ถังขยะใช่ป่ะมันก็จะทำการลบบางไฟล์มันอาจจะลบไม่ได้นะผมกด continue บางไฟล์มันลบไม่ได้เราก็ skip ไปนะผมหรือ cancel ไปก็ได้นะครับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยไฟล์มันจะไปอยู่ไหนไฟล์มันจะไปอยู่ตรงถังขยะเห็นปะตรงนี้นะผมไฟล์ที่ไม่จำเป็นเลยนะครับผมเราก็ทำการ ลบทิ้งซะ มันจะเพิ่มพื้นที่ให้กับเพื่อนแล้วก็ทำให้คอมเราไวขึ้นด้วยนะผมอ่ะอีกอันนึงนะผมมันไม่ได้จัดอยู่ในสามข้อแต่ว่าผมจะแถมให้กับเพื่อนบางทีแบบว่าเราใช้อ่ะเยอะๆนะผมฟังเพลงทำกราฟิกตัดต่อโน่นนี่นั่นนะผมเล่นเกมอะไรไปด้วยจริงๆคอมพิวเตอร์ไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ multitask อะไรแบบขนาดนั้นแบบว่าไม่ใช่แบบ มาใช้หลายโปรแกรมอะไรได้ขนาดนั้นผมถ้าบางทีเพื่อนๆเนี่ยเครื่องหน่วงหรือเครื่องแบบว่ามันช้าดูอืดเพื่อนสามารถเช็คได้ตรงนี้นะผมให้เพื่อนกด Control Add แล้วก็กดตัว Delete บนแป้นพิมพ์นะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะผม Task Manager นะครับผมแล้วก็คราวนี้ มันจะมีนะผมรายการที่ process อยู่อันนี้โปรแกรมที่มันรันอยู่ใช่ปะ สังเกตคือนะผม ซี พี ยู ตรงเนี้ยถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด หรือ Windows สิบ มันจะมีชัดเจนว่า ซี พี ยู ใช้เท่าไหร่ แรมใช้เท่าไหร่นะผมอ่า Hard Disk ใช้เท่าไหร่แล้วก็ไอ้ Network นะผมอินเทอร์เน็ตใช้เท่าไหร่ถ้าตรงเนี้ยถ้ามันหน่วงนะผมถ้ามันแบบว่าโอ้โห แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเครื่องเพื่อนช้าแน่นอนเพราะว่า ซี พี ยู อาจจะทำงานหนักนะผมให้เราทำแบบนี้นะครับผม สมมติว่าเราจะลบตรงนี้ใช่ป่ะเราก็เลือกใช่ป่ะเราก็กดตรงนี้นะครับผม End Task ตรงนี้นะผมแต่นี่ผมไม่กดนะเพราะว่าอันนี้มันใช้อยู่กด End Task เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ ไอ้ตัวเนี้ยมันหยุดการใช้งานแล้วทำให้เครื่องของเพื่อนเนี่ยไวขึ้นเพราะว่า ซี พี ยู มันไม่ได้ทำงานหนักไงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันก็จะลด นะผมเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันจะลดก็ทำให้เครื่องของเพื่อนเนี่ยไวขึ้นนะผมอันนี้เป็นอีก trick หนึ่งเนาะที่ผมแถมให้นะผมก็สามสิ่งนะผมถ้าเครื่องใครเนี่ย มันช้านะผมเล่นแล้วก็หัวร้อนนะผมอะไรประมาณนี้ก็ให้ทำตามนี้ผมทำได้หรือไม่ได้ยังไงเนี่ยคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะผมแล้วก็ถ้าเพื่อนอยากให้แนะนำสิ่งใดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอแบบว่าเกิดปัญหาโน่นนี่นั่นนะผมเดี๋ยวผมจะ อ่ะมาบอกวิธีนะผมว่าแก้อย่างไรนะครับผมก็สำหรับวันนี้มิสเตอร์ดนบุรินก็จบนะผมเนื้อหาของ การใช้คอมพิวเตอร์ยังไงให้เซียนก็แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะสวัสดีครับ